ดีจ้าเพื่อนพามาดูอีกทีหนึ่งตึกอีกมุมหนึ่งของ ที่ปลูกอันนี้เป็นข้างนอกนะเพื่อน อันนี้เป็น ผักกวางตุ้งเพื่อนที่จับแยกแล้ว แล้วนั่นก็จะเป็นผัก สวีทกับกระหล่ำดาว กระหล่ำดาวใบเขาจะแบบ เรียวๆกลมๆ อันนี้ก็เป็นผักกาด ที่จับแยกเพื่อน นั่นจะเป็นผักกวางตุ้งอีกอีกอันหนึ่งที่จับแยกวันนั้น แล้วก็จะมี ผักกวางตุ้งสองกระถางเนาะแล้วก็ผักขึ้นฉ่ายเห็นไหมขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาขึ้นงามมากเลยเนาะเพื่อนขึ้นฉ่ายก็เก็บกินเรื่อยๆอันนั้นน่าจะเป็น purple broccoli เพื่อนกระหล่ำสีม่วงเพื่อน แล้วตรงนี้อันนี้น่าจะเป็น พวกกระหล่ำสีม่วงแล้วก็กระหล่ำดาวแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นกระหล่ำสีม่วง ตรงนี้ไม่รู้จะตรงนี้ไม่รู้จะมีสวีทหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นกระหล่ำสีม่วง นี่ไง ผักกวางตุ้งที่น้อยหว่านก็จับแยกกันไงจับแยกตรงนี้แล้วเห็นไหมจะมีบางเมล็ดยังเหลืออยู่ค่อยจับแยกทีหลังเห็นไหมพวกบางเมล็ดยังเหลือก็จับแยกทีหลังถ้าเขางอกมาอีกทีนะ แต่โดนหอยทากกินนะเพื่อนเราก็มาต้องมาตรวจตาเรื่อยๆอันนี้เป็นผักกาดเขาก็เริ่มโตละ ผักกาดเขาเริ่มโตนะผักกาดนี่จะโตเร็วมากนะเพื่อนถ้าเขามีที่นะ รากเห็นไหมรากเขาทะลุมาถึงนี่เลยนะรากเขานะ ถ้าเขา ดินเขา มีปุ๋ยเยอะๆนะขึ้นมาได้กินนะเนี่ยต้องใส่กระถางใหญ่ๆ เดี๋ยวน้อยจะจับใส่ถ้าเขาแน่นนะ ถ้าใบเขาเนี่ยจะจับใส่กระถางใหญ่ๆโดนกินหอยทากกินน้อยเจอหอยทากตัวหนึ่งนะเพื่อนเมื่อเช้า จับโยนไปอยู่ในพุ่มไม้แล้วล่ะ เห็นไหม ตอน เดี๋ยวไม่กี่วันเดี๋ยวเราก็ได้เอาไปผัดแล้วเนาะเพื่อนเนาะ ผัดน้ำมันหอย น้อยไปแล้วล่ะเพื่อนขอบคุณมากนะคะ